สวัสดีกับแดด 10 โมงครับ โอ้ ว่าจะมาใส่ปุ๋ยแล้ว ดูอากาศแล้วก็อึมครึมครับ อึมครึมหมายความว่าอย่างนี้ครับ อึมครึมภาษาโคราช มันมืดนะครับ ชื่อมันมืด ฟ้าไม่เปิดนะครับ เตรียมปุ๋ยมาแล้ว เตรียมของมาแล้ว จะมาใส่ปุ๋ย กี้ก็แวะไปดูเห็ดกับป่านู้นครับ ได้เห็ดโคนดอกเดียวไหม ช่างมันเถอะครับ สวัสดีครับ ผมสายชลคนโก้ด้วยครับ นี่ว่าจะมาใส่ปุ๋ยข้าวโพดที่ว่าเหลืองๆนะครับ ว่าจะมาหว่าน สงสัยไม่ได้หว่านครับ ดูทรงครับ เดี๋ยวให้มาดูสภาพสวนครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง ปัญหาผม ก็ต่อเก็บน้ำไหลทางเห็นไหมครับเนี่ย พ่อแม่พี่น้องดูเลย เห็นไหม ไม่ใช่ร่องเดียวนะครับ มีตั้งหลายร่อง นี่น้ำก็กำลังไหลครับ ขนาดฝนไม่ตกนะนี่ นี่ครับ ทำอะไรก็มีอุปสรรค มีอะไรนะครับพ่อแม่พี่น้อง ไม่ว่าจะใครนะ นี่ก็อีกร่องหนึ่ง นี่เราก็ปลูกข่าไว้ ไว้ขยายพันธุ์ นู่นก็ปลูกครับ ตรงทิวคลองที่แม่ขุดไว้ครับ วันระบายน้ำไป อันนี้ก็เป็นเผือกหอมครับเนี่ย เผือกหอมที่ผมปลูกไว้ ขยายพันธุ์ เก้าหลุม ก็ศึกษาไปแล้ว ยังไม่มาทำรุ่นทำไมฝนตก นะครับ ปีนี้ข้าวโพด <laughs> น้ำก็ยี่เต็มบ่อเลยไหมครับเนี่ย ช่างมันเถอะ ไม่ได้ซีเรียสนะครับ ปีแรก ปีสองต้องดีกว่านี้ครับ นี่ก็พริกก็เริ่มแดงแล้วครับเนี่ย เก็บไป 7-8 ทีแล้วครับ พริก เห็นไหมล่ะ ผมว่าบ้านนี้นะครับ อยู่ไร่อยู่สวนน่ะ อยู่นา มีอะไรก็ปลูกไว้เลยครับพ่อพี่น้อง มันได้กินแน่นอนนะครับ นี่ครับผม พริกไม่ได้ซื้อเขาแน่นอนครับ 100% ครับนี่ เก็บไปหลายทีแล้วครับ นี่ตะไคร้ กล้วยก็ยังกำลังงามนะกล้วย นู่นครับ ความเสียหายข้าวโพดเห็นไหม เหลืองๆ เนี่ยว่าจะมาใส่ นี่ครับ อากาศเป็นอย่างนี้ครับเนี่ย เดี๋ยวก็แดด เดี๋ยวก็อึมครึมไง ผมเลยไม่กล้าใส่ครับ ถ้าใส่ไปก็ฝนตกมาก็ละลาย มันก็ไหลทิ้งหมดนะครับ ปุ๋ย เสียดายไม่ใช่แล้วครับพ่อพี่น้อง ที่ว่าไม่อยากใส่ ก็ได้ประมาณสัก 80% นี่แหละครับ ข้าวโพด เขาเหมือนกัน เขาได้ 80% เนี่ย กำลังเขียวครับ ว่าจะมาใส่เขาได้อยู่เนี่ย ใส่จักกระสอบหนึ่งนี่นะ หว่านอันนั้นเหลืองๆ ครับ แล้วก็ว่าจะมาใส่ข้าวจักคุหนึ่งนะครับ ดูอะสภาพร่องน้ำแก มอไซค์เข้ามาได้แล้วกันนะ ผมรอยรถมอไซค์ผมก็เข้ามา นู่น ต่อหน้าเป็นก้อน ลองใส่ปุ๋ยดูไหมครับ นี่แหละครับ เขาเรียกว่าข้าวโพดตกนรกครับพ่อแม่พี่น้อง เฮ้ย นี่ แถวนี้จะปลูกฟักทองจัก 2 ไร่ครับ นี่แถวนี้ หักข้าวโพดเสร็จก็หยิบลงฟักทองไว้ครับพ่อแม่พี่น้อง อยู่บ้านเองมันก็ต้องหมุนต้องอะไรแล้วพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ารายได้หลักเองก็มาจากการเกษตรกร การเกษตรกรรม แล้วก็หาปูหาปลากินไป นิดหน่อย ข้าวก็เริ่มเขียวเลยครับพ่อแม่พี่น้อง ดูข้าวโพดดูยังเป็นน้ำเลยครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย พูดเลยนาย <laughs> ว่าอยากมีงัวจักสองตัวดิ เอาไว้จัก 2 ไร่ไว้ให้งัวกิน หญ้าแบบนี้ ดูอันนี้อีกร่องหนึ่งพ่อพี่น้อง ฝั่งนู้นอีกร่องหนึ่ง เดี๋ยวไปดูเด้อ มันจะมารวมเข้าป่าอ้อยหมด เอ้ย เข้าป่าเขาหมดเลยครับ ข้าวโพดที่ว่านี่ เห็นไหม เหลืองๆ นี่ก็จะตกนรกเลยครับเนี่ยพ่อพี่น้องนี่ นี่แหละ โอ้ย ผมว่าจะตัด แต่นี่นะครับ ปลวกนี่ที่ผมบอกอะ ตัดประมาณจัก 2 ไร่เนี่ยพ่อพี่น้อง ตัดทำนาเลย มันเถอะ อย่างน้อยก็ได้ข้าวกินเนาะ ข้าวกำลังงาม อีวันกลับมาจากบ้าน แม่ยายก็มาฉีดฮอร์โมนครับ ด้วย ยังเป็นน้ำเลย มันแก้ไหมพ่อพี่น้อง มัน ไอ้คันจะดันทำคันแทนา มันก็ไม่ได้ครับ น้ำมาแรง ไหลทิ้งหมด นู่นครับ เห็นไหมนี่ อีกที่หนึ่งเห็นไหม นู่น เราจะซูมดูนะครับ นู่นเห็นไหม มาตั้งสามสี่ที่แก นี่ก็ผูกกับต้นโลขนาดผมมาถากรุ่นนะนี่ เอาไม่ได้ครับข้าวโพด ตัดปัญหาเลย ปีหน้าไม่ปลูกข้าวโพด จะตัดจัก 2 ไร่ ปลูกข้าวดีกว่าพ่อพี่น้อง นี่ข้าวกำลังงาม ความเสียหายพ่อพี่น้องเอ้ย นี่เขาบอกมีปัญหามีไว้แก้ครับ เราอย่าไปท้อแท้กับมัน จริงนะครับ ผมก็ชอบลองผิดลองถูกกันนี่แหละพ่อพี่น้อง คนเรา ถ้ามันไม่ลองผิดลองถูกมันก็ไม่รู้ครับ คนเราจะประสบความสำเร็จมันก็ต้องลองผิดลองถูกแหละครับ ไม่ว่าจะใครนะครับพ่อพี่น้อง ทุกคนแหละครับ กว่าจะประสบความสำเร็จได้มันก็ต้องลองผิดลองถูกแหละพ่อพี่น้อง ข้าว ด้วยนี่ น้ำมันจะออกมาทางนี้ แล้วก็ออกมาทางนี้ครับ ทะลุไปนู่น เมื่อเช้าก็ไปดักอีเลาะ ได้ปลาช่อนเท่าไอ้ข้อมือลูกชายตัวหนึ่งครับ เนี่ยอยู่บ้านเองก็เสร็จจากภารกิจอะไรก็ดักปูดักปลากินไปพ่อพี่น้อง ไม่ว่าจะใคร นกเป็ดน้ำไปแล้ว ข้างล่างเนี่ย น้ำมันเป็นตาน้ำครับผม นี่ครับ พื้นที่สวนผมก็จะประมาณนี้พ่อพี่น้อง ข้าวปีนี้สงสัยจะได้เกี่ยวมือแล้วพ่อพี่น้อง คงจะไม่ต้องอะไรมากมายแล้ว เกี่ยวมือแน่นอนแล้วครับ ปีกายก็เกี่ยวมือ โอ้ย ถ้ามันเสมอกันนี่ดี น้ำไม่ไหลเนี่ยมันก็ดีขึ้นแล้วพ่อพี่น้องนะ ข้าว ข้าวโพดไม่ได้อะไรเลยครับ ตกละโลกมาเลยนะครับ เขาเรียกว่าตกละโลก ที่ผมชอบพูดเรียกตกละโลก มันตกละโลกก็ใบจะเหลือง แล้วก็หัวมันจะเน่า นั่นแหละครับ นี่แหละเขาเรียกสาเหตุการตกละโลกนี่แหละครับ คือสาเหตุหลักๆก็คือว่าน้ำมันขังนะครับ พูดง่ายๆ พ่อพี่น้อง มันบางทีข้างบนแห้งใช่ไหมล่ะ ข้างล่างมันยังเป็นน้ำอยู่ บางทีก็เป็นตาน้ำอะไรนี่ครับพ่อพี่น้อง นี่แหละมันก็กลายเป็นการสะสมไป น้ำมันก็ระบายไม่ได้ มันก็เรื่องปกติครับ ธรรมชาติ แต่ยังต้องมาดัดแปลงมามิกใหม่พ่อพี่น้อง โอเคครับผมพี่น้อง สุดท้ายนี่ใครกำลังท้อแท้และสิ้นหวังอย่าเพิ่งไปท้อแท้ครับ ผมเชื่อว่าปัญหาทุกอย่างมันมีทางออกเสมอแหละครับ อยู่ที่ตัวเราค่อยๆแก้ค่อยๆอะไรไปครับพ่อพี่น้อง ผมก็ปีนี้ก็ถือว่าหนักอยู่แล้วครับ แต่ถามว่าซีเรียสไหมก็ซีเรียสแหละครับ แต่มันก็ต้องปล่อยเป็นไปตามธรรมชาติครับ เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติเนาะ ฝนตกมามันก็เรื่องปกติครับ น้ำ ฝนกับน้ำของคู่กันครับ มันก็เข้าหน้าฝนได้เลยครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็วันที่ 1 เดือนตุลาคม โอเคครับ กับสโลแกนของคนขยันครับ ไม่มีวันอดตายครับ ถ้าอยากสบายก็ซื้อเสื่อกับเปลกับหมอนครับ ชอบก็ถูกใจ ใช่ก็ติดตามแค่นั้นแหละครับ สวัสดีครับ